ขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลย ร้าน Cookie Land Shop นะคะ รับบริการเติมเกมราคาถูกนะคะ ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน ทางบริษัทนะคะ มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ บอกเลยนะคะว่าเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เลยค่ะ ยังไงนะคะ สามารถนะคะกดนะที่ contact ด้านล่างได้เลยนะคะ ตรง description นะ สามารถทักไปนะคะ เพื่อเติมได้เลยค่ะทุกคน ยังไงฝากด้วยนะ และอีกหนึ่งร้านนะคะเป็น ID น้องเพชรเนาะสำหรับใครนะคะ ที่สนใจเนาะมีหลายเกมมากๆเลยนะคะ ของ CookieRunKingdom และ Tower นะคะ ก็มีเช่นกันสามารถเข้าไปดูนะคะและก็เลือกได้เลยร้านตุ้มตามช็อปนะคะ ทุกคนก็สามารถคลิกตรง description ทักไปที่เพจก็ได้เช่นกัน หรือจะเติมในเว็บก็ได้บอกเลยนะคะว่าเติมปุ๊บได้รหัสปั๊บมีตั้งแต่ราคา ID ตั้งแต่ 10 บาทเป็นต้นไปเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปเลือกชมกันดูได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าซื้อง่ายนะคะ ใช้งานง่ายเนาะเผื่อใครนะคะที่หา ID ลองเล่นอยู่นะคะ บอกเลยนะคะว่าต้องมีแล้วนะ ไปซื้อกันได้เลยค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดียามเช้านะคะนะคะทุกคนวันนี้เซฟจะมาสุ่มกาชากันนะคะ ซึ่งจะเป็นในส่วนของ skin พิเศษทั้ง 5 อันนั่นเอง วันนี้นะคะก็ ลูกบากอับแอบน้อยไปนิดนึงเนาะทุกคนถ้าทุกคนจำเหตุการณ์นะคะ ก่อนหน้านี้ได้ก็จะเห็นว่าเซฟไปสุ่มตู้ฟิล jellyfish หมดเป็นหลายหมื่นมากๆนะคะ วันนี้ก็เลยแบบอาจจะเหลือทรัพยากรไม่เยอะมากเนาะแต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเราไม่ได้วันนี้ พรุ่งนี้ก็ได้ทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ เดี๋ยวรอดูกันเลยเนาะว่าจะได้ไปกี่ตัว และเราจะต้องแลกด้วยดาวเนี่ยนะคะ กี่ตัวด้วยกัน โอเค ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย let's go ทุกคน เราก็เริ่มกันเลย จึกแรกว่า โอ้โห อันเนี้ยเกลือ เพราะว่าด้านหน้ามันไม่มีอะไรที่แบบว่าอลังการวิบวับ เป็นโลแรกไง โลแรกขำๆ ไม่เป็นไรทุกคน อย่างน้อยเราต้องได้สัก2ตัว เพราะว่าเราเนี่ยสามารถแลกได้3ตัวด้วยกัน นะคะ โอ้โห อันนี้ หุย เมื่อกี้คือมันไม่มีอะไรเวอร์วังเนาะที่ด้านหน้านะคะ แล้วเรามาดูกันว่า เราจะได้2ตัวเลยหรือเปล่า ซึ่ง กลัวหลุดเลทนะคะ ไม่ใช่อะไรเลย กลัวหลุดเลทเนาะ ลาเต้สวยมาก ฉ่ำหวานฉ่ำ โอเค ได้ละหนึ่งตัวนะคะ ลาเต้ ลาเต้หวานฉ่ำมาก ตอนแรกเซฟนึกว่าเป็นตัวอื่นนะ ไม่ได้อ่านว่าเป็นลาเต้มีอะไรบ้าง มีไลแลก มีลาเต้ เอสเปรสโซ่ หมาป่า แล้วก็ทับทิม หุยฉ่ำนะ อันเนี้ยคือเราได้แน่หนึ่งตัวไว้ทุกคน เพราะมีแบบชุดอลังการอะไรอย่างงี้ แล้ว epic หนึ่งตัว แต่ตรง rate ไหมนะคะ อีกเรื่องหนึ่ง ตื้อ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  ลุ้นกัน ว่าจะเป็นตัวไหน อย่าเป็นตัวเดิม น้องหมาป่ามาแล้วค่ะ โอเค หุย2ตัวแล้วนะ ถือว่างานไว ตอนฟิวเจอรี่ฟิตนี่คือกดไปยังไงก็ไม่ออกสักที จนเซฟอะแลกการันตีทุกคน ไปดูคลิปนะคะ ของน้องฟิวเจลลี่ฟิตได้นะ บอกเลยว่า โอ้โห หนังชีวิตสุดๆ สุดๆ กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เศร้ามาก อ่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าไอเดียเราได้เนี้ยได้หรือเปล่า หนึ่งตัว แต่เป็นตรง rate ไหมนะคะ รอดูกัน What? ได้ตัวเดิม <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะทุกคน เราก็จะแบบเอาใหม่ได้ ทรัพยากรยังเหลือ ยังมีให้สุ่มได้อีกแบบกระจาย ยังแบบยังฉ่ำๆได้อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเกลือนิดนึง <laughs> เฮ้ย มารอบนี้มาแน่ วันนี้มาแน่ ไหนดูซิ เป็นไงบ้าง โอเค มา ชึบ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  ได้ลุ้น ต้องเป็นตัวที่ไม่ซ้ำแน่นอน เพราะถ้าตัวซ้ำอ่ะ มันจะแบบว่าขึ้นมาให้เราเลย อุ้ยทับทิม กลายเป็นว่ารอบเนี้ยออกง่ายกว่าฟิวเจอรี่ฟิตอีกนะ เราขาดอะไร เราขาด2ตัวค่ะ แล้วก็คือขาดตัวในส่วนของ เอสเปรสโซ่ และคุกกี้รสไลแลกนะคะ วิ มีเกณฑ์ได้ครบนะเนี่ย โอ้โห เอาซะแบบฟิวเจอรี่ฟิตหนูนี่แบบว่า เกลือจะจัดเลยนะ เป็นสุ skin ที่แบบว่า หายากมาก โอ้โห แล้ว หนูจะซ้ำตัวเดิมเลยเหรอ หนูก็ซ้ำตัวเดิมเกินไปนะคะ โอเค อาจจะได้แลก2ตัว อุ้ย มีโอกาสตราบใดที่มันยังออก มีโอกาสแน่นอน มาแน่ มาหน่อย นิดนึง <laughs> ก็ไอเดียเซฟอัดคลิปตอนเช้าทุกคน มันก็จะมีความแบบดีดนิดนึงเนาะ ก็จะแบบ หุย มันจะได้ตัวที่เรายังไม่ได้หรือเปล่า โอเค ได้ของเดิมของซ้ำ แต่ไม่มีตัวไหนใหม่เลย ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ออก Legendary ให้อะไรอย่างงี้ แบบ <laughs> แบบ มันก็ดี ว่าไป ได้อีก2ทีนะคะ แต่ออกตัวไหนหลุดเลนหรือเปล่าไม่มั่นใจเลยนะ <laughs> แบบว่า ว้าวไปก่อน ชิบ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  <laughs> ออกเบอร์เดิม4รอบติดอะไรครับเนี่ย โอ้ my god <laughs> โอ้โห อันนี้ <laughs> ก็คือที่จริงแล้วอะออกเยอะมาก แต่ว่าออกเป็นหมาป่า4รอบ โอ้ my god <laughs> 4รอบ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ อีกที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราแลก skin เอาก็ได้เนาะ ก็จะมีน้องไลแลกนะคะ อีน่ารักนะคะ อีกตัวหนึ่งเนาะก็จะเป็นนะคะ นักวิชาการนะคะ ก็คือ เอสเปรสโซ่นั่นเอง มาแล้วนะคะ เอสเปรสโซ่ เรียบร้อยค่ะ โอเคนะคะ ถือว่าเรา mission complete นะคะ เราได้ skin ครบเลย ตอนนี้เราก็ไม่มี skin ไปสุ่มละ <laughs> เราสะสมใหม่ อันนี้ทุกคนนะคะ ก็ ที่จริงอะ Legendary ถ้ามันออกมาไม่ซ้ำกันเนาะเซฟก็จะได้พวกนี้ไปเพิ่มแหละ แต่ว่ายังไม่มีนะคะ ไม่เป็นไร เราใช้ skin นี้ดีกว่า นี่นะคะ skin ใหม่เราก็ต้องใช้งานนะคะ ทุกตัวเลย ถึงแม้ว่าแต่ละตัวเราจะไม่ได้ใช้ลงด่านลง arena เลย น้ำตาจะไหลไม่ได้ใช้ตัวไหนเลย แต่ว่า skin ต้องมีไว้ก่อน ของต้องมี อ่ะน้องฟิล jellyfish กินหนูไปเยอะมาก หนูบอกเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไร สวยน่ารักก็พอละ นะคะทุกคน หวังว่าทุกคนน่าจะได้แบบอะไร enjoy เนาะกับตัวของ skin นะคะ แล้วก็ตรงนี้ skin ความสัมพันธ์แต่ละตัวเนี่ย มันมีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาแลกแต่ละตัวให้มันครบเนาะ แล้วมันก็จะได้พวกแบบว่าเพิ่มพลังโจมตีตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาโฟกัสที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ยังไง skin ถ้ามีอันไหนก็เก็บให้ครบก่อน แล้วก็มาดูว่า skin เนื้อเรื่องเนี่ยหรือความสัมพันธ์ตรงนี้มีตัวไหนบ้าง แล้วเราก็เก็บให้ครบ จากนั้นเราค่อยไปแลกตัวอื่นที่แบบไม่ได้อยู่ในที่ได้พวกสมุดนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนประมาณนี้เลยค่ะ ก็นะคะก็ happy ในแต่ละวันนะทุกคนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ใน part ถัดไปค่ะ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ลองพิมพ์มาดูได้นะ เผื่อเซฟจะได้ทำไกด์ให้ทุกคนนะคะ เผื่อบางทีเนี่ยเซฟอาจจะลืมบางอย่างไปนะคะ ทุกคนก็ พิมพ์นะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย